SLN Facts from Football วันนี้ขอเสนอ โอเชเซนีส เกมรับสุดแข็งกำแพงแห่งแดนใต้ ก่อนจะไปรับชมกัน ฝากกดแชร์กดไลค์ กด See First และ Subscribe ในเพจและช่อง Football SLN กันด้วยนะครับ หลังจากที่โปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลลีกผ่านไปแล้วประมาณ หนึ่งใน สาม มีเพียงไม่กี่สโมสรใน ห้า ลีกใหญ่ของยุโรปที่เสียประตูยังไม่ถึง สิบ ลูก โดยหลายคนคงคิดว่าอาจจะเป็นทีมใหญ่สักทีมหนึ่งที่มีผลงานเกมรับอันแข็งแกร่ง แต่ทว่ากลับผิดคาด เพราะทีมที่มีเกมรับแน่นปึกที่สุดในเวลานี้เป็นทีมที่มาจากทางตอนใต้ของประเทศฝรั่งเศส ซึ่งสโมสรแห่งนี้มีชื่อว่า OGCNice ในศึกฟุตบอลลีกเอิงฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม ณ ตอนนั้น OGCNice มีเฮดโค้ชชาวสวิสอย่างลูเซียงฟาฟเข้ามาทำหน้าที่คุมทีมอยู่ โดยแนวรับตัวหลักในซีซั่นที่ผ่านมาก็จะมีคาสเปอร์ชไมเคิลในด่านจอมเก่าชาวเดนมาร์ก ยอร์แดนโลทอมบาแบ็คขวาชาวสวิตเซอร์แลนด์ ชองแกลโทดิโบแบ็คขวาชาวฝรั่งเศส ดันเต้เซนเตอร์มากประสบการณ์ชาวบราซิล และเมลวินบาร์แบ็คซ้ายชาวฝรั่งเศส ประกอบกับมีนักเตะในตำแหน่งกองกลางตัวรับอีกหลายคน เช่น มาริโอ เลมินา ปาโบล โรซาริโอ และเกฟเฟรน ตูราม ช่วงแรกผลงานของนิสยังดูไม่ค่อยน่าประทับใจเท่าที่ควร โดย สิบสาม นัดแรกในลีกเอิงซีซั่นที่ผ่านมา ทัพ เอส ซี แดนใต้เก็บแต้มได้แค่ สิบหก คะแนน แบ่งเป็นชนะ สี่ เสมอ สี่ แพ้ ห้า ยิงได้ สิบสาม แต่เสียถึง สิบหก ประตู ส่งผลให้ทีมอยู่อันดับที่ สิบ ของตารางหลังจากผ่านไปแล้ว สิบสาม นัด ถือเป็นทีมที่ค่อนข้าง entertain แฟนบอลพอสมควร ถึงต่อให้พวกเขาเสมอก็จะมีประตูเกิดขึ้นอยู่ดี หลังผ่านพ้นเกมลีกนัดที่ สิบสาม อีก สี่ นัดถัดมา ผลงานของนีสก็ยังไม่ได้ดูดีขึ้นมากนัก เป็นการชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง ซึ่งนัดที่แพ้เกิดขึ้นในวันที่ สอง มกราคม สองพันยี่สิบสาม เป็นเกมที่นีสบุกไปเยือนสตาร์ดเดอแรนส์ก่อนจะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไปด้วยสกอร์ สองต่อหนึ่ง และนัดดังกล่าวถือเป็นนัดตัดสินชะตาของกุนซือลู่เซียงฟาบ เพราะช่วงเวลานั้นนีสอยู่อันดับที่ สิบเอ็ด ของตาราง มีแต้มห่างโซนตกชั้นเพียงแค่ แปด แต้มเท่านั้น นั่นเลยทำให้บอร์ดบริหารตัดสินใจแยกทางกับลู่เซียงฟาบในวันที่ เก้า มกราคม สองพันยี่สิบสาม ก่อนที่สโมสรจะแต่งตั้งดิดิเย ดีกา อดีตมิดฟิลด์ตัวรับของสโมสรในวัย สามสิบหก ปี ให้เข้ามาคุมทีมชั่วคราวจนจบฤดูกาลนี้ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงเฮดโค้ชใหม่เกิดขึ้นก่อนที่นีสจะลงแข่งกับมงปลีเย่อีก สอง วันข้างหน้า แต่นั่นก็ไม่ใช่ปัญหา เพราะเกมลีกนัดที่ สิบแปด นัดแรกในการคุมทีมของดีกา เขาสามารถพานีสเปิดบ้านถล่มเอาชนะมงเปลีเย่ได้แบบสบายๆ หกต่อหนึ่ง หลังถล่มคู่แข่งมาได้ในนัดแรก ตัวของดิดิเย ดีกา ก็มีการงัดแทคติกไม้ตายเอาออกมาใช้มากมาย ไม่ว่าจะเป็นระบบการเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง สี่ สาม สาม ห้า สี่ หนึ่ง ห้า สาม สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง และ สาม สี่ สี่ สอง หนึ่ง ซึ่ง สิบเอ็ด นัดถัดมาหลังถล่มมงเปลีเยโอเชเซนีสเก็บชัยชนะไปได้ ห้า นัด เสมอ หก นัด และไม่แพ้ใคร ก่อนที่พวกเขาจะมาเปิดบ้านแพ้ให้กับปารีสแซงต์แชร์กแมงด้วยสกอร์ ศูนย์ต่อสอง ซึ่งการแพ้เปแอสเชในบ้านถือเป็นการตัดจบช่วงโปรโมชั่นเปลี่ยนโค้ชเป็นในทันที เพราะถัดจากเกมนั้นพวกเขาก็ยังล้มหัวขมำแพ้ต่อเนื่องไปอีก สอง นัด ในเกมที่พวกเขาออกไปเยือนแบรสและเปิดบ้านแพ้ต่อแกลกมูฟุต เบ็ดเสร็จแล้ว เก้า นัดสุดท้ายในลีกเอิง โอเชเซนิส ชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง แพ้ สี่ ก่อนที่พวกเขาจะจบฤดูกาลโดยการคว้าอันดับที่ เก้า แม้ผลงานจะค่อนข้างสวิงสวาย แต่โดยรวมแล้วตัวเลขก็ยังดีพอที่จะทำให้นีสมีแต้มขยับขึ้นมาอยู่ครึ่งบนของตาราง รอดตกชั้นไปได้อย่างสบายหายห่วง และเมื่อจบฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม ดิดิเย่ ดีกา ก็ได้หมดสัญญาและประกาศอำลาทีมไป ทำให้บอร์ดบริหารต้องเริ่มมองหาเฮดโค้ชเข้ามาสานต่อตำแหน่งที่ว่างอยู่ จนมาถึงวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันยี่สิบสาม โอเชเซนิส ก็ได้มีการแต่งตั้ง ฟรานเชสโก ฟาริโอลี กุนซือชาวอิตาเลียนวัยแค่ สามสิบสี่ ปี ให้เข้ามารับงานเป็นเฮดโค้ชคนใหม่ภายใต้สัญญา สอง ปี โดย สอง ผลงานล่าสุดของฟาริโอลี คือการไปคุมคารากุมรึก และอารัญญาสปอร์ สองสโมสรในลีกของตุรกี ถึงแม้เขาจะอายุยังน้อย แต่ฟรานเชสโก ฟาริโอลี ก็เคยทำงานเป็นโค้ชผู้รักษาประตู และได้ร่วมงานกับโรเบโต เดแซบี กุนซือคนปัจจุบันของไบรตันมาแล้ว ซึ่งทั้งคู่เคยร่วมงานกันสมัยคุมซาสซัวโลในช่วงปี สองพันสิบแปดถึงสองพันยี่สิบ ก่อนที่ฟาริโอลีจะออกไปทำงานเป็นผู้ช่วยกุนซือที่อารัญญาสปอร์ ในช่วงก่อนเปิดฤดูกาล โอเชเซนิส ได้มีการเสริมทัพผู้เล่นเข้ามาหลายคน แต่หากเจาะจงไปที่แนวรับ สโมสรจัดการเสริมทัพมาแค่การยืมตัวโรแมงแปโรจากเซาแธมป์ตัน และเซ็นฟรีกับสวาโตเรซิริกู ให้เข้ามาเป็นผู้รักษาประตูมือสอง ส่วนฝั่งขาออกที่เป็นผู้เล่นแนวรับ ก็จะมีทั้งการปล่อยฟรี สอง ตัวเก่า อย่างมอร์แกนชเนเดลิน และแคสเปอร์ชไมเคิล ต่อด้วยการปล่อยยืมตัวมัตเตียวิติไปซาสซัวโล และส่งคืนโจไบรอันกลับไปที่ฟูลแลมอีกครั้งหนึ่ง โดยในลีกเอิงฝรั่งเศสประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ เกมนัดแรก โอเชเซนิส จะต้องเปิดบ้านพบกับเอโลเอสเซลิว ซึ่งนัดนั้นกุนซือฟาริโอลีก็ได้จัดทัพในระบบ สี่ สาม สาม ตำแหน่งผู้รักษาประตูได้ให้โอกาสมาซินบูกาขึ้นมาเป็นมือหนึ่งในซีซั่นนี้ ขณะที่กองหลังและเรียงจากขวาไปซ้ายก็จะมียูเซฟอาเตาสลับกับยอร์แดนโลทอมบา ชองแกลโตดิโบ ดันเต้ และเมลวินบา ที่จะคอยสลับลงเล่นร่วมกับโรแมงแปโรซึ่งผลการแข่งในนัดนี้ก็เป็นโอเชเซนิสที่ทำได้แค่เสมอกับลิว หนึ่งต่อหนึ่ง ตามด้วยการออกไปเยือนเสมอลอริยอง หนึ่งต่อหนึ่ง และกลับมาเปิดบ้านเสมอกับโอลิมปิกลียง ศูนย์ต่อศูนย์ และแล้วโอเชเซนิสก็มาเก็บชัยชนะในลีกได้เป็นนัดแรก ในเกมลีกนัดที่ สี่ ที่พวกเขาเปิดบ้านเอาชนะสตราสบูร์ก สองต่อศูนย์ พอพวกเขาประเดิม สาม แต้มได้เป็นหนแรก หลังจากนั้นโอเชเซนิสจำต้องออกไปเยือนบิ๊กบอสประจำลีกอย่างปารีสแซงต์แชร์กแมง ซึ่งใครๆก็มองว่า OGCNice ไม่น่าจะมาล้วงแต้มจากพาร์คเดอะแพรงส์ได้ แต่ทว่าลูกทีมของฟาริโอลีกลับหักปากกาเซียน จัดการบุกมาเฉือนเอาชนะเปแอสเชโดยสกอร์ สามต่อสอง ทำให้ณตอนนี้ ห้า นัดแรกในลีก OGCNice เสียประตูไปแล้ว สี่ ลูก แต่ดูเหมือนว่าแท็กติกของฟาริโอลีจะเริ่มเข้าที่มากขึ้น พอนับตั้งแต่เอาชนะเปแอสเช สามต่อสอง หลังจากนั้นอีก แปด นัดถัดมา พวกเขาไม่เสียประตูเลยแม้แต่นัดเดียว แบ่งเป็นชนะ หก เสมอ สอง ยิงได้ เจ็ด ประตูและเก็บได้ครบ แปด คลีนชีต สรุปแล้ว สิบสาม นัดในลีกเอิงฤดูกาลนี้ OGCNice ชนะไปถึง แปด นัด เสมอ ห้า แพ้ ศูนย์ ยิงได้ สิบสี่ และเสียแค่ สี่ ประตูเท่านั้น และด้วยผลงานที่ยังไร้พ่ายทำให้ทัพอินทรีแดนใต้พุ่งทะยานขึ้นมารั้งรองจ่าฝูงได้อย่างเหนือความคาดหมาย ผลงานเกมรับของ OGCNice ในการเสียแค่ สี่ ประตูทำให้ณตอนนี้พวกเขาคือทีมที่เสียประตูน้อยที่สุดใน ห้า ลีกใหญ่ของยุโรปฤดูกาลนี้ อย่างไรก็ตามแม้ฟอร์มของแนวรับจะทำได้อย่างยอดเยี่ยมจะต้องให้เครดิตกุนซือใหม่ แต่ตัวของฟรานเชสโก ฟาริโอลีจะต้องหาทางปรับปรุงเรื่องของเกมรุกให้โดดเด่นมากกว่านี้ เพราะนับตั้งแต่เปิดฤดูกาล OGCNice เพิ่งยิงประตูเกิน สอง ลูกได้แค่นัดเดียวเท่านั้น ทั้งนี้หากกุนซืออย่างฟรานเชสโก ฟาริโอลีสามารถปรับแผนเกมรุกจนหาจุดที่ลงตัวได้ การแข่งขันแย่งแชมป์ลีกเอิงซีซั่นนี้ก็น่าจะขับเคี่ยวกันอย่างดุเดือดจนถึงช่วงท้ายฤดูกาลอย่างแน่นอน ถ้าชอบคลิปนี้กดแชร์ กดไลค์ กด See First และ Subscribe ในเพจและช่อง Football SLN กันด้วยนะครับ และตอนนี้มีฟีเจอร์ให้ส่งดาวและ Super Thanks เรียบร้อยแล้ว สามารถ support ทางตรงเข้ามาได้เลยครับ และรายการ SLN Facts from Football ครั้งหน้าจะมาพูดถึงเรื่องอะไร รอติดตามกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมพี่หนึ่ง SLN ต้องขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ